ครับ
โอ้
เข้าข้อเต็มๆเลยครับ
เข้าข้อเลยครับ ทุบเข้าคอเลยครับ หมูถึงตาปิ้นเลยฮะ โอเค
โอเคครับไปเรื่อยๆนะครับ
ไปครับ ไปครับ โอเคไปครับ
เฮียว่าถ้าหมด scatter รอบนี้เราเบรกกันเลยครับเซียนเต่า
ใช่ได้เลยครับผม
ใช่แล้วกำไรกันเยอะแล้วครับ
โอ้นะครับเดี๋ยวซื้อหมูหันกินนะวันนี้
ใช่ครับ
โอเคครับผม
ไปเรื่อยๆนะครับ
ไปครับผมมาแล้วนะครับจากทุน500นะครับตอนนี้มา 4,100แล้วนะครับผม
ใช่ครับ แต่ยังไงเราแตะ 5,000 แน่นอนนะโอ้โหแตะหมื่นครับโอ้โห
โอ้โห ครับผม
เกือบอีก900จะหมื่นแล้วครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมเฮียวายพาบวกกันเลยนะครับพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ
ครับสวัสดีครับผมเซียนเต่านะครับผม
ครับเซียนเต่าเขย่าโลกครับวันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ
ครับเดี๋ยววันนี้พามาเกม
Lucky Piggy นะครับหรือชื่อไทยหมูนำโชคนะครับมากับทุน 500นะครับ
โอเค
bet บาทหนึ่งมันจะน้อยไปนะครับ
มา
bet 5 บาทไปเลยครับ FC
มา
จัดไปครับเริ่มเลยครับ
เดี๋ยวเซียนเต่าจะจัดให้สะสมใจเลยทีเดียว
ใช่ครับวันนี้เซียนเต่าให้โชคแล้วครับ
มาเลย นะครับไปอ่ะบิดต่อไปครับทุนนี้500นะ
ครับ ครับผมคูณ500 ครับ
ไป
bet 5 บาทไปต่อคูณ 2 ครับ 20 บาทตอนนี้
มาคูณ 2 มาแล้ว 20 นะ โอเคเห็นหน้าหมูไหม นะยิ้มยิ้มยิ้มอะไรไม่รู้
<laughs> โอเคแล้วครับเอาล่ะ
มาแล้ว ไปครับขอค้อนเนี่ยค้อนหลุดเลยค้อนอ่ะ
ขอบายหน่อยครับบายมาหน่อย
ค้อนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้เงียบเหงามากไม่มีไม่แตกเลยครับบายมาแล้วครับ
มาแล้ว สู้นะสู้นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว สัก หมด400เดี๋ยวจะเพิ่มนะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับต้องเพิ่มไปเรื่อยๆครับวายช่อง3นะครับ
มาครับมาแล้วครับ คูณ2มาแล้วครับผม
เสียดายนะครับไม่มีตัวไหลช่อง1ช่อง2นะครับ
ไปนี่ยังเท่าทุนนะยังเท่าทุนอยู่
ครับผมไปต่อครับ
ไปต่อครับผม ไป
ไม่มีช่อง1ช่อง 2 ครับ
หมุนต่อไปหมุนต่อไป ไป
scatter 2ตัวอีกแล้ว
ไปเอาแล้วอีกตัวเดียวเองนะฮะ
เอาเราโอ้ scatter เกมนี้ต้อง 4ตัวนะครับเพราะเฮียก็เล่นครั้งแรกนะครับ
เสียดายฮะ
FC
ไป
น่าต้อง4ตัวนะครับ scatter มาให้ดีใจนึกว่า 3 ตัวเป็นเกมอื่นคูณ 2แล้วครับ
อ๋อ คูณ 2 ครับคูณ 2 ครับ มาครับเอาแล้วครับคูณ 3แล้วครับผม
เอาครับคูณ 3 ครับโอ้สวยครับไปเรื่อยๆคูณ 4ไหลไหม
ไป เห็นไหมหมูยิ้มฮะเห็นหมูยิ้มที่ใดครับ
หมูยิ้มให้นะครับเหมือนจะให้โชคเหมือนเราจะบวกนะครับวันนี้เฮียรู้สึกว่าเราจะบวกนะครับ
วิน โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วนะ เริ่มเหมือนจะนี่นะฮะกำไรมา17
จะ
บาทแล้วนะตอนนี้นะ
ดูดคืนเลยครับเซียนตอนนี้
เอานะฮะเอาเดี๋ยว สัก500 550เดี๋ยวปรับเป็น10 บาทนะขยับไปเรื่อยๆก่อนขยับไปเรื่อยเพราะว่า ดูแล้วน่าจะแตกยากอยู่นะฮะ
ครับโอเคครับเซียนเต่าตอนนี้ได้เวลาปรับขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวใส่สูตรก่อนใส่สูตรก่อน
ใส่สุดก่อนโอเคครับไปครับ
ใส่ ไปครับปรับนะปรับนะ
10 บาทนะครับ
ไปที่10นะ
ครับผม
โอเคไปนะครับดู
ลุยครับ
กันสนุกสนุกนะครับอย่าไปทำตามนะ
ใช่ครับ
เล่นสนุกสนุกนะครับผม
ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ
ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ
เล่นเป็นเกมนะครับเหมือนเป็นเกมเกมหนึ่งครับ FC
ใช่ใช่ใช่ ในค่าย PG นะครับผม
ใช่ครับค่าย PG เกม Lucky Piggy นะครับ
มาครับมาแล้วนะฮะมาแล้วฮะ
ไม่มีตัวต่อนะครับเสียดายจริงๆ
ไปครับ scatter ทีครับผมอ้าวมาสอง ต่อไป เอามาแล้ว
เอามีครับ
ไปครับไปครับ ไปไปอ้าวโหกระดิ่งครับ
เอา ไหลไหมไหลไหมครับไหลครับคูณ 2
ไปไปไปต่อคูณสองไปไป มีไหม
scatter แค่ตัวเดียวนะครับอีกตัวเดียวนะครับ
โอ้
สวยครับเรียบร้อย
ยเต็มเท้านะครับผมเท้าแล้วที่เซียนเต่าแทบตกโต๊ะเลยฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เข้าพอดีเครื่องเลยครับ
<laughs> ไปครับไป ไปคลิก
ขอวายมาเพิ่มหน่อยครับ ขอวายมาเพิ่มหน่อยครับ
ไปไปครับไปคูณสามครับผม ไป
ไปต่อนะครับ
โอ้โห ไอหมูนี่ยิ้มทีไรนะฮะชื่นใจทุกทีนะครับผมโอ้โห
ใช่ครับยิ้มทีไรได้เสียวนะครับมาแน่นอน
เอาละครับผมไปไป
เพชรมา2ช่องนะครับ
คูณห้าครับผมไปไปร้อยครับ
สวยครับ 100
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ scatter แตกนี่ต้องเพิ่มนะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะต้องเพิ่มนะครับผม
ผมเห็นด้วยนะครับเซียนเต่าต้องเพิ่ม bet แล้วครับ
เพิ่ม bet แล้วครับผมไม่ได้นะ
กำไรเรา 200แล้วครับตอนนี้
ไปไปเอาแล้วครับมาคูณเจ็ดครับผม
เอาละครับ คูณ 7 ครับ 120มา840โอ้โหสวยงามมากเลยครับตอนนี้ 1,500แล้วครับกำไร1,000แล้ว
โอ้โห เต็มเท้านะครับผม ไปเห็นไหมครับเราค่อยๆขยับนะครับต่อไปเราจะ
ว้าว ใช่ครับ
ไปเพิ่มไป100เลย
จัดไปเลยครับ
วันนี้เราเอาสัก10,000ก็พอ
ครับผมขอให้มันถึงนะครับ
พอดีว่า
<laughs> โอเคครับ
<laughs>
bet 100ครับเพราะตอนนี้เรากำไรมาเล่นนะครับทุนละ500นะครับ
โอเค ครับผม
กำไรเรา1,000โอเคครับไปต่อครับ
ไปไป bet ไปครับไปครับ ไปดูที่จะถึงหมื่นไหมครับวันนี้นะฮะ
จัดไปครับ
ไป
มีอะไรไหมโอ้ย
มา scatter ไปตัวครับ
ตัวเดียวเองครับเสียดายครับไม่มา
โอ้โหขายตัว คูณสองแล้วครับคูณสองมาแล้ว อันนี้ใช้ทุนไม่ได้ใช้ทุนเล่นแล้วนะครับใช้กำไรเล่นแล้วนะครับผม
ใช่ครับแต่กำไรเหลือ270แล้วครับ
ไม่เป็นไรหมุนต่อไปสู้ครับสู้ มีแตกไหมครับผม อ้าวโห
โอ้ยเงียบเหงาเลยตอนนี้เงียบเหงาเลยครับ
เอาเลยครับโอ้โห ตายแล้วนะครับ ตายแล้วเอา
สู้ครับสู้กันไปครับ
สู้เอาสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห
โอ้ย 10 บาทนะครับเบ็ด100มา10 เอาไหลครับ
ยังมา 10 บาทนะครับโอ้ ไหลครับไหล โอ้โห 80
ไหลไหมโอ้โห
90ครับผมไหล
ลด bet เดียวครับเหลือสัก20เลยครับ
โอเคงั้นไป20นะโอ้
ครับผม
10หมูเล่นกูซะแล้ว
กำไรหายไปกับตาเลยครับเหลือแค่100เดียวครับ ไม่เป็นไรนะครับ
ไอหมูเล่นซะแล้วมาสู้ใหม่สู้ใหม่
แต่เฮียเชื่อเราตีคืนไม่ได้ครับเซียนเต่าไปนะครับ
ดูครับดูครับเดี๋ยวเขียนโค้ดแป๊บนึง ไปไป300 โอเคมาครับคูณ5ครับผม
เอารับไหลครับ เอาไปครับ
ไปครับผม ไป
จะเท่าทุนแล้วครับ 200 จะเท่าทุนแล้วครับ
อ้าวโอ้โหเป็นไงครับมีได้มีเสียนะธรรมดา
ครับเพิ่ม bet ที่40แล้วครับ
โอเคขยับเรื่อยนะโอ
ครับผม้ ลุยครับ โอ้โห
ไปก็ได้พี่
ตัวเดียวครับเสียดายจริงๆ
โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วโอ้โห
มาไหมมีอะไรไหมโอ้โห
ไปแล้วโอ้โหพาเสียวตลอดเลยครับผม
ยืดหมดเลยครับ
เสียวท้องน้อยหมดเลยครับเนี่ย
ใช่ครับโอ้
เอาแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วครับ
โอ้
โอ้ยไปครับ
เล่นเฮียซะแล้ว scatter มา
ตัวเดียวครับตัวเดียวโอ้โห
ช่วยเดียว โอ้โห
มีอะไรไหมไม่มี
มี
โอ้โห เอา
เอามาครับผม
มา ไหม
โอ้ยแตกครับแตกครับ
bet 5 บาทนะครับ
แอนเดอร์ซินจ่าย500
โอ้
โอ้คูณ 2ไว้แล้วครับผม
ย ทุนมา 500ครับตอนนี้ 15 บาทแล้วครับ
โอ้ โห ไปครับไปมา90แล้วครับผม
ไปโอเคครับมีกินไปก่อน115
โอ้ ย
บาทโอเคครับ
115 บาทครับโอ้โหตายแล้วทุน500เนี่ยเดี๋ยวเอาทุนคืนก่อนนะตอนนี้
ครับต้องทุนคืนหน่อยครับ
เอ้ยแตกไหมแตกไหม
มีอะไรโอ้เงียบเหงามากเลยครับตอนนี้
แตกไหมครับแตกไหม โอ้ทำไมโอ้โห
โอ้เหงาเลยครับ
โดนแล้วโอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ยสี่ครับ
เหงามากโอ้มีครับตอนสุดท้ายปลอบใจนะครับ มีไหลไหมไม่ไหลนะครับโอ้โหไม่ปลอบใจกันเลยนะครับจังหวะนี้เพิ่ม
โอ้ย โอ้
bet ไป10 บาทดีกว่าครับ
ตายแล้ว
ตอนนี้เฮียจะตีทุนคืนก่อนนะครับ
มา ตีทุนขึ้นกันนะครับผม
ไปครับ
โอ้เสียชื่อเซียนหมดเลยฮะ โอ้โห
คาดการผิดไปนิดนึงเอา scatter มามาหน่อยครับมาหน่อย
อ๋อ scatter มาครับ scatter มาครับผมบอกแล้วครับบอกแล้ว
นี่ครับผมสวยงามมาก bet 10 บาทนะครับ
โอ้ ตายตาย
ค่อยๆ up level กันไปนะครับโอ้โหไหลก่อนครับไหลก่อนเข้านะครับ
มา ครับมาครับ bet น้อยๆนี่ไม่ค่อยโดนนะครับผม
ใช่ครับ
bet น้อยๆไม่ค่อยแตกนะฮะ
นี่ครับค้อนทุบหัวหมูไปก่อนทีนึงครับ
มานะครับโอ้มานะครับ โอเคครับผมมาครับมา scatter ครับผมคูณ2ครับ
เอาครับ ไหลไป ขอแค่ติดนะครับแล้วมีตัวไหลไปเรื่อยๆนะครับก็พอแล้วโอเคคูณ 2
ไป ไปครับไป ไปครับเอาคูณ2 ไปครับออกมา70แล้วฮะ70 มา
ทุนคืนก่อนไหมทุนไหมทุนมาไหมเอาอีก100ครับทุนจะคืนมาแล้วครับ
แตกครับผม คูณ 4
ไปเรื่อยๆครับ
คูณ 5ครับผมโอ้โหโอ้โห
คูณ 5นะครับ ใกล้ถึงฝั่งฝันนะครับ
โอ้โหทั้งคืน
กำไรแล้วกลับมากำไรแล้วตอนนี้อย่าไปยอมนะครับต้องสู้มันนะครับ
เอาครับไม่ได้ครับวันนี้
ใช่ครับ
5,000ก็ยังดีครับ5,000ก็ยังดีนี่
ใช่ครับ
มาไป
ไปต่อเรื่อยๆครับ
เลยครับ
โอ้โหเริ่มเหงาแล้วตอนนี้
ค้อนนะค้อนมาเนี่ย
เอาละครั้งมาแทนไม่เป็นไรครับสวย
คูณ 7 ครับผม ไป
โอ้ยหมุนสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
สุดท้ายครับผม scatter มา โอ้โหคูณ8ครับผม คูณ9ผมโอ้โหแตกโอ้โหคูณ 10 ครับผม
กลับมากำไร 500นะครับไปเรื่อยๆนะครับ
มา
กลับมาอยู่ที่เดิมครับเพิ่ม
ไปครับ
bet ไปเลยครับ50 บาทนะครับ
ไปเพิ่มครับเพิ่ม
จัดไปครับเตรียมเต่า
โอ้โหเห็นหน้าหมูแล้วใจนึกคิดถึงหมูหันเลยฮะโอ้โห
หิวเลยใช่ไหมครับ
หิวนะครับดึกๆนี้นะครับหมูหันต้องเข้านะครับผม
ไปครับ หาปังข้าวหมูหันกันนะครับตอนนี้
จัดไปครับทุน500นะครับนี่ทุน500 นะ
ใช่ครับเอา scatter มาหน่อย
scatter มาครับ scatter มา
มาหน่อย
มาครับผมโอ้โห
เอาสวยงามนะครับโอ้โห bet 50แล้วมานะครับโอ้โห
ครับผมกับแก้มได้นะครับ
ชื่นใจจริงๆไหลไปก่อนนะครับ
ไปโอ้คูณ2ครับผมไป
ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
มีตัวไหลไหม
โอเค
ไปก่อนคูณ 2ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ
ไปครับผม โอ้โห
เสียดายนะโอ้โหเหงาเลยครับเปิดเอามาแล้ว
โอ้เงียบเหงาอ้าวมากระดิ่งมาครับกระดิ่งมาโอ้โห
สวยครับ 825โอ้โหเคมาอีก
มาแล้วครับผมไปอีก โอ้โห
กำไรมา 2,000 แล้วครับตอนนี้
ไป ครับผม ไป วันนี้ 2,500 นะครับผมทุน500นะ
ใช่ครับคูณแค่
แรกๆเงียบเหงานะฮะ
500นะครับเกือบโดนด้วยครับตอนนี้แต่ว่าตีคืนมาได้นะครับโอเค
หลังๆเริ่มหนาวแล้วเมื่อกี้เงียบเหงา
ขอเพิ่ม bet อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าคาใจกับ
โอเค
bet 100มากเลย
อืม
ทำไมมันจะไม่เข้าเชียวเหรอ
ใช่ เอาให้สุดครับต้องเอาให้สุด
ไม่ใช่ครับเอาให้สุดนะครับ
เอา มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเหงาเลยครับ มีอะไรไหมเปิดนี้
ไม่มีต้องมีสิครับต้องมี
ก็ต้องมีครับ
โอ้โหค้อนมาแล้วนะค้อนมาแล้ว
โอ้โหเริ่มเหงาครับตอนนี้เริ่มเหงาแล้วนะครับ
โอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับผม
เอา
เคมาครับ
สวยครับ มาให้ดีใจเล่นๆนะครับหมุนไปได้ 7-8 ทีมาแค่ทีเดียวนะครับ
มาไปต่อครับไปต่อโอ้ยังมาครับยังมา
ใช่ครับไหลไหม ไม่มีไหลนะครับ
ไม่มีไหลฮะ เลือดจะไหลแทนแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับโอ้โห
ไปคิวมาครับคูณ2
มีไหลไหมครับเอาสวยงามคูณ3 นะครับ
เอาแล้วครับไปต่อคูณ3 ครับผม
ขออีกตัวครับสวย
คูณ4 ไป
คูณ5 แล้วครับ เสียดายจริงๆเลยเมื่อกี้นะครับถ้ามีอีกก็คูณ5ไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหเสียดายจริงๆเอา scatter มาตัวเดียวครับ
เอามาเดียวครับไป
เอามาจริงๆครับ
มาแล้วครับโอ้
700ครับโอ้โห
ยตายแล้วเต็มเหนียวครับ
ใช่ครับ
โอ้
เข้าข้อเต็มๆเลยครับ
เข้าข้อเลยครับ ทุบเข้าคอเลยครับ หมูถึงกับตาปิ้นเลยฮะ โอเค
โอเคครับไปเรื่อยๆนะครับ
ไปครับ ไปครับ โอเคไปครับ
เฮียว่าถ้าหมด scatter รอบนี้เราเบรกกันเลยครับเซียนเต่า
ใช่ได้เลยครับผม
ใช่แล้วกำไรกันเยอะแล้วครับ
โอ้พอแล้วครับเดี๋ยวซื้อหมูหันกินนะวันนี้
ใช่ครับ
โอเคครับผม
ไปเรื่อยๆนะครับ
ไปครับผมมาแล้วนะครับจากทุน500นะครับตอนนี้มา 4,100แล้วนะครับผม
ใช่ครับ แต่ยังไงเราแตะ 5,000 แน่นอนนะโอ้โหแตะหมื่นครับโอ้โห
โอ้โห ครับผม
เกือบอีก900จะหมื่นนึงแล้วครับ วันนี้ตั้งเป้าไว้หมื่นนึงครับโอ้โหตามอย่างที่เซียนบอกจริงๆนะครับโอ้โหแม่นมากเลยครับ
เรียนบอกแล้ว ครับผม
ตอนแรกเหลือแค่
บอกแล้วผมบอกแล้ว
นิดเดียวแล้วจะหมดอยู่แล้วนะครับเกือบหมดตูดอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ นะฮะบอกแล้วมีสูตรนะครับ
ใช่ครับ
สูตรเราสุดยอดครับผม
เซียนแม่นมาก
โอ้โห
โอเคครับ FC ทุกท่านนะครับเฮียว่าตอนนี้ถึงเวลานะครับที่เราต้องเบรกกันนะครับคราวนี้เฮียเอาละครับ FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่เบรกกันแล้วนะครับกำไรมาที่ 8,000 กว่านะครับ 8,600 นะครับจากทุน
ทุน 500นะครับผม
500 ใช่ครับทุน 500กำไร
โอ้
8,600 นะครับ
ครับผม
วันนี้เฮียกับเซียนเต่าต้องขอลา FC ที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะครับและเฮียฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปหน้าด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ